สายรักสุขภาพไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูคลีนๆง่ายๆกัน สลัดโรลปูอัดกับไข่กุ้ง จิ้มกับน้ำสลัดรสวาซาบิอร่อยมาก ห่อเข้าปากเคี้ยวพอดีคำ มาเริ่มทำกันเลยใช้แผ่นแป้งที่ทำมาจากข้าวอินทรีย์
เรา
100% ตา
นะ
Capital Organic เราอะเลือกแผ่นแป้งของแบรนด์นี้เพราะว่าปลอดภัยไร้สารเคมีไม่มีวัตถุกันเสียก็ไม่มีกลูเตนด้วยนะ
แล้ว
อันดับแรกเราก็นำแป้งมาแช่น้ำก่อนแบบนี้นะ สัก 2-3 นาที แป้งก็จะนิ่มแบบนี้เลยจากนั้นเราก็เอาผักสลัดมาวางเลย
จาก
เรียงกันให้สวยงาม แล้วก็ปูอัดนะ แล้วก็แครอท แล้วก็แตงกวา แล้วก็ตามด้วยไข่กุ้ง แบบนี้เลย เครื่องครบแล้วเราก็มาเตรียมห่อกัน เราจะพับข้างๆมาก่อนนะ สองข้างเข้าแบบนี้เลย แล้วเราก็จะม้วนข้างบนก่อน ม้วนลงมาข้างล่าง ม้วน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  แล้วเราก็จะได้เป็นก้อนโรลแบบนี้เลย
น่า
กินมาก มาเรามาลองกินกัน จิ้มกับน้ำสลัดรสวาซาบินะเจอข้างในก็จะแบบนี้เลย
เทค
แป้งของเขาก็จะเหนียวหนุบหนับมาก ไปลองทำกันนะทุกคน